ช่องโค้ชเอสอนการเงิน ช่องนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็จะมี Podcast ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของ NLP นะคะ แล้วก็หนังสือเสียง Audiobook ต่างๆ ที่ A อ่านนะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าหนังสือแต่ละเล่มที่ A อ่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็จะเอามาสรุปให้ย่อนะคะ สรุปบทใจความให้นะคะ อย่างย่นย่อใครที่ชอบ รักการอ่าน แล้วก็หรือคนที่ อยากอ่านหนังสือแต่ไม่มีเวลานะคะ ก็จะสรุปย่อยมาให้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน ก็จะมีทั้งเรื่องของการปลดหนี้ จะมีทั้งเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของการทำยังไงให้เราดีขึ้นกว่าเดิม พัฒนาตัวเองให้เรามั่งคั่งขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเอง ในชีวิตที่ดีขึ้น ปลดล็อกตัวเองให้ออกจากหนี้สิน ปลดล็อกตัวเองทำให้ชีวิตของตัวเองมั่งคั่งและสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money.